ไม่ต้องกลัวลืมอีกต่อไป แอปใบขับขี่ดิจิทัล DLT QR License โดยกรมการขนส่งทางบก ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับใบขับขี่ดิจิทัลกันค่ะ ใบขับขี่ดิจิทัล คือใบอนุญาตขับรถเสมือนจริง ที่สามารถใช้แสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้ โดยกรมการขนส่งทางบก ได้เริ่มเปิดให้ใช้งานใบขับขี่ดิจิทัล บนแอปพลิเคชัน DLT QR License ในวันที่ 20 กันยายน 2562 ที่ผ่านมา ก่อนที่เราจะเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน สิ่งที่เราต้องเตรียมคือโทรศัพท์มือถือ ใบขับขี่ตัวจริง ไปเริ่มใช้งานกันเลยค่ะ ขั้นตอนการเข้าใช้งาน ขั้นตอนแรก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DLT QR License สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ขั้นตอนที่ 2 เข้าสู่ระบบและลงทะเบียนเพื่อใช้บริการ เลือกลงทะเบียนแบบมี QR Code โดยโค้ดจะอยู่หลังใบขับขี่ตัวจริง หากใครไม่มีสามารถติดต่อได้ที่กรมการขนส่งทางบกค่ะ ขั้นตอนที่ 3 รอรับรหัส OTP ระบบจะส่งรหัสให้ทางอีเมล และให้ทำการตั้งรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ เมื่อตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้ก็สามารถเข้าไปใช้งานได้เลย กดเข้าสู่เมนูข้อมูลใบอนุญาต ทุกคนก็จะได้ใบขับขี่ดิจิทัลไว้ในมือถือแล้ว แต่กรณีที่มีการกระทำความผิดตามกฎหมายจราจร ยังจำเป็นต้องแสดงใบขับขี่ที่เป็นตัวจริงอยู่นะคะ สะดวกสบายง่ายขึ้นด้วย DLT QR License ไม่มีถือว่าเอามาก ติดตามเรื่องราวข่าวสารรู้ทันไอทีกับเทศบาลเมืองเขลางค์นครได้ใหม่ทุกๆสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจเทศบาลเมืองเขลางค์นครกันด้วยนะคะ